โอ้ยทีมโกงอยู่หน้า เตา เตา เตา
Sometimes you have to fight for something you believe in.
อะไร game พิมพ์อะไรอะ วัน วัน ไม่มีฮิวเหรอ มีนี่ กำเวนหัวเอา ดูบนหัวดิ
ฉันไม่เปลี่ยนเธอ ได้หรือเปล่า
ลูดมันลูดมัน
กูจะตายวะ กูจะตายเฉย
Not yet.
ยังไม่เจอหน้าใครก็เลย
ลูดมัน
ปี๊บมาซ้ายปี๊บมาซ้ายปี๊บมาซ้าย
เรายิงโดนหัวนัดนึง
เห็นอยู่
Our tank's in trouble!
ซ้ายสองตัว ช่วยยึดมาจะเร็ว
หมดเวลาก่อน
ย้อนแย้งวกวน
ไปตาย
คำคน ไม่ไหว ไม่เข้าใจไม่รู้ โอ้ยมันเป็นวอล์กอะ
ระวังสไนด์ข้างหลัง
มาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว ร้ายเกินไป
อยู่ฐานหมดเลยปะ
โอ้ยมันอยู่ที่ฐานกันเต็มเลย ยืนยิงกันสนุกสนานเฮฮาปา
โอ้ เกือบไม่รอดเรา โอ้ my god เกินนี่เกินอันนี้เกินอันนี้เกิน
Double kill
อืม
โอ้ตัวสุดท้ายเกือบได้แล้วมึง
เออเกือบได้ละ มันเตะมาแล้ววะ
ไม่รู้ว่าฉันก็ไม่ได้เลว
<laughs> อะไรวะน่ะ ใครบ่นอ่ะ ฝั่งเราเหรอฝั่งเราบ่นเหรอ เออจริงด้วยไม่บ่นว่าเพื่อนไม่หิวเว้ย
ลามาคอส แล้วเป็นเฮียอะไรอ่ะ
ไม่กดค้างดิเพื่อนโธ่ไม่มึงไม่ได้พูดเลย
แม่งด่ากูว่ากูไม่มี damage อ่ะก็ไม่มีจริงๆเลย
ไม่ใช่มันบอกว่าฮิวไม่ฮิวว่ะ
<laughs> มันบอกกูมันบอกกูไม่มี damage
เกินน่ะ จบใครไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย ใครเห็นกูน่ะ ขวามีขวามีเพื่อนขวามี ข้างนอก
ไม่โดนหรอกน้อง
มึงเก่งที่สุดแล้วเพื่อน
มาแล้ว
ช่วยเพื่อนยึดก่อน จะได้กลุ่มชัยชนะไปกว่าครึ่ง
โอ้โอ้กูตายมองไม่เห็นแฟลชเต็มเต็มหน้า
สวยงามมากเพื่อน
เฮ้ยเปิดอันติวะ มึงก็เปิดอันติที่โล่งเลย
โอ้โห
เกินเกินเกินเราเกิน เราทบทวนบทเรียนมาแล้ว
โอ้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตาย
เราทบทวนบทเรียนมาแล้ว เราทบทวนบทเรียนมาแล้ว
ตูม มึงยิงใครไว้บอสขอยิงเลยดิ
อืม นี่อากาศ สไนอยู่ฐานแล้วนะ
สนายอยู่ข้างบนหัว
กระโดดไม่ถึงสักที
แค่ความเป็นปลอม เอาโดยเต้ไปแล้ว
ไปแล้วมั้ง
โธ่